สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านกริษนะเซอร์วิสครับวันนี้ผมมารีวิวงานเปลี่ยนมอเตอร์ประตูสไลด์ไฟฟ้าโตโยต้าเอว่าดสิทดสอบหลังติดตั้งครับต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในร้านของกริษนะเซอร์วิสของเราที่ให้ดูแลรถของท่าน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่างานร้านเราที่ส่งถึงมือลูกค้ามีคุณภาพพร้อมรับประกันการติดตั้งทุกชิ้นงานทางร้านมีอะไรพร้อมบริการไม่ต้องรอนานไม่ต้องเสียเวลารอของลูกค้าสามารถรอรับรถได้เลยสำหรับลูกค้าคนใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเอสต m มาเอาผาดคอนดัฟลีดสามารถสอบถามได้ที่เบอร์094547-1954หรือเบอร์ด้านบนนี้ครับและจะมาหน้าการคุษนะเซอร์วิสตั้งอยู่ ปากซอยเอกชัย111ข้างเรือนจำพิเศษทนบุรีทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่ facebook และ youtube สำหรับวันนี้สวัสดีครับ